งวด สี่พัน ได้รุ่นไหนบ้าง เดี๋ยวพาไปดูนะ เอา allnew ปี สิบสาม เลย สองสามเก้า ส่ง สี่พัน กว่าบาทตลอดสัญญา แม็กเมิกให้หมดนี่นะ แคปเปิดได้เครื่องดีเซลจัดให้ครบเลย นี่เดี๋ยวมาดูภายในกัน ไฟฟ้าทั้งคัน มีจอมีจัดให้เต็มเลย แม็กไม่ชอบลายเปลี่ยนได้อีก ได้ขับ allnew ปี สิบสาม สองสามเก้า ส่ง สี่พัน ตลอดสัญญา มีให้เลือกทั้งขาวทั้งบรอนซ์นะ หรืออีกคันหนึ่งสองสามเก้า เหมือนกัน ส่ง สี่พัน กว่าบาทเหมือนกันนะ นี่ให้ดูสดๆเลย หรืออยากได้เป็นแบรนด์อื่น นาวาร่า เอ็น พี สามร้อย เครื่องดีเซล common rail แอร์บงแอร์แม็กจัดมาให้หมดเลย สองห้าเก้า งวด สี่พัน ตลอดสัญญา เราไม่ต้องดาวน์เอาอีกคันหนึ่งแชมป์ท็อปสุดดีเซล แคปเปิดได้ สองสามเก้า ส่ง สี่พันห้าร้อย สี่พันหกร้อย ไม่ต้องดาวน์แล้วตลอดสัญญานะ ย้ำนะ หมดนี่คือ สี่พัน กว่าตลอดสัญญา เครื่องเกียร์บอดี้ตัวถังรับประกันให้หมด ส่งเซ็นถึงที่ส่งรถถึงบ้าน ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มกับสายกระบะงวด สี่พัน ตลอดสัญญา